ช่วงนี้มีข้อมูลดีๆมาฝากนักลงทุนกันอีกแล้วนะคะ จะปรับพอร์ตอย่างไรจัดพอร์ตอย่างไรท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
อ่าแน่นอนนะคะ อย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงต้นรายการนะคะว่าในเดือนนี้เนี่ยจับตาเกี่ยวกับทิศทางของอัตราเงินเฟ้อและการปรับนโยบายการเงินของธนาคารกลางทั่วโลกนะคะ ดังนั้นมุมมองนี้ทางด้านของ SCBS CIO แนะนำการจัดพอร์ตการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลกรับเงินเฟ้อ SCBS Chief Investment Office หรือ SCBS CIO เปิดเผยค่ะว่า รายงาน Economic and Portfolio Strategy หรือ อี พี เอส ประจำเดือนมิถุนายน ประเมินว่าเศรษฐกิจสหรัฐเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง แต่กำลังจะผ่านจุดสูงสุดในไตรมาสที่ สอง หลังมีการกระตุ้นเศรษฐกิจไปอย่างมหาศาล คาดว่าเฟดน่าจะเริ่มมีการส่งสัญญาณ คิว อี Tapering ในการประชุมเดือนมิถุนายน และเริ่มทำจริงในช่วงปลายไตรมาสที่ สี่ ของปีนี้ ท่ามกลางการเร่งตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตร ทำให้มีการทำ Sector Rotation เข้าสู่หุ้นในกลุ่ม Value และ Cyclical ที่เติบโตได้ตามเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว ขณะที่มองเป็นโอกาสเข้าสะสมหุ้นในกลุ่ม High Quality Tech Stocks ที่ปรับตัวลงค่อนข้างมาก พร้อมกันนี้แนะกลยุทธ์ในการจัดพอร์ตการลงทุนสินทรัพย์ทั่วโลกหรือ Asset Allocation Portfolio Strategy ที่ SCBS CIO ให้น้ำหนักการลงทุนในหุ้นมากกว่าเงินสดและพันธบัตร โดยมีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้นยุโรปจากการฟื้นตัวของกำไรบริษัทจดทะเบียน ความเสี่ยงเงินเฟ้อยังต่ำ ยังรักษานโยบายการเงินแบบผ่อนคลายได้นานและราคาหุ้นที่ยังไม่แพง ตลาดหุ้นจีนมองเป็นมุมมองเชิงบวกเล็กน้อย หลังความเสี่ยงด้านกฎเกณฑ์ภาครัฐที่ถูก price in ไปแล้ว และ valuation ที่น่าสนใจมากขึ้น คงมุมมองเชิงบวกเล็กน้อยต่อตลาดหุ้นสหรัฐและญี่ปุ่น เข้าสะสมหุ้นในกลุ่ม value cyclical และ high quality tech stock ขณะที่การลงทุนในหุ้นไทยมองเป็น neutral จาก valuation ที่เริ่มตึงตัว เน้นกลยุทธ์ selective buy ในตลาดหุ้นอาเซียนสนใจตลาดหุ้นเวียดนามที่ valuation ยังไม่แพงเมื่อเทียบกับในอดีตและตลาดหุ้นอื่นๆในภูมิภาค นอกจากนี้ประเมินว่าน้ำมันเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยจัดการความเสี่ยงด้านอัตราเงินเฟ้อ รับแรงหนุนจากการเปิดเมืองช่วงครึ่งปีหลังมากกว่าทองคำ และมุมมองที่เป็นเชิงบวกเล็กน้อยต่อลีดจาก valuation ที่ตึงตัวและการขยับขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตร
ถือว่าเป็นข้อมูลที่จะช่วยปรับพอร์ตเรื่องการลงทุนของเราไม่ใช่แค่ตลาดบ้านเรานะ
อืม
แต่ว่าเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจทั่วโลกเลย
ค่ะ